อัลฟาและตะบูมิน อัลฟาและตะบูมิน อัลฟาและตะบูมิน
แล้วทำไงต่อ โอเค เหมือนยัง โอเค เป็นไงบ้างคะ อธิบายสรรพคุณด้วย หนูกำลังทำอะไรอยู่ พอละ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  ทำอะไร ลูกทำอะไรคะ เอากินกินให้หมดเร็วเร็วเร็ว จะเอาไปล้างแล้วเร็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 วให้ไว ไปเร็วเดี๋ยวเรามีภารกิจต้องทำอีกเร็ว
แม่ลูกอิ่มแล้ว
ได้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวหนูปิดก่อนนะ หนูปิดกล่องก่อนได้ไหมอ่ะ
ค่ะเร็วๆสิคะ
แม่แล้วลูกมันปิดกล่องยังไงอ่ะ
ดื่มเลยค่ะ ไม่ต้องคนแล้วคนหลายรอบแล้วลูก ดื่มเลยทีเดียว กินกับช้อนมันช้าไป นี่เหมือนในโฆษณาเด๊ะเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย
ดื่มทีละอึก
อ้าวจริงเหรอคะทำไมอ่ะ
ก็ดื่มทีละอึกเลยมันจะได้หมด
มันนี่สิไปไหนล่ะ
ดื่มทีละอึก